นี่ค่ะ
วันนี้อยู่กับช่องสี่สาวสุดปังใช่ไหมคะนักเก่ง
คุณช่องแสงป้าค่ะ
อ่าวันนี้นะคะเราก็จะมาทำอะไรนะคะนักเก่งกินปาร์ตี้กันใช่ไหมในเต็นท์ใช่ไหม
มาตี้กันค่ะ
ใช่ปาร์ตี้กันใช่ไหมคะนักเก่ง
มีมองค่ะ
อุโมงค์อ๋ออุโมงค์เหรอ นี่คือของเล่นที่ เรามีนะคะ คือนักเก่งชอบไหนสุดและนักเก่งชอบ
ไม่เก่งเล่น
Pop It นะ
ปิ้ว
เจียน่าทำอะไรลงไป เราต้องรอก่อนนะคะอ่ะนักเก่งมาแบ่งจานกันนะ อันนี้คือจานของนักเก่ง อันนี้จานเซียน่ากับพี่เซนสองคนกินด้วยกันอ่ะจานเซียนี่อ่ะ อ่ามาเลยพร้อมยัง เอ๊ยอย่าพึ่ง
นะคะ
เอ๊ะ เดี๋ยว
เซียน่า
เดี๋ยวเพิ่ง
อย่าพึ่งเห็นไหมถ่ายคลิปอยู่นะยิ้มสวยเอ้ยยิ้มสวยให้เลย นักเก่งลองยิ้มสวยมาหน่อย อ่า อื้อหือ มาลองกองแกงนะจ๊ะ
อืม
มานะเก่งนะเก่งหยิบกินก่อนเลย
รอรอ
นี่เหรอ
กินได้เลย
อืม
นะก็ให้กินอะไรเออ
อ่าจะน่าประมาณ <laughs> อ่าเดี๋ยวพี่จะตักคุกกี้ให้แต่ละคนนะคะ
น้ำไม่กินคุกกี้
เดี๋ยวพี่กินไง
อืม
นักเก่งกินคุกกี้ไหม อ่ะนักเก่งตักเลยลอง
<laughs> ไม่กินค่ะ
ลองให้นักเก่งตักดูนะคะ อ่ะเยลลี่
อืม
อืม มามา
อืม
อืม ยิ้มสวยสิ <laughs> เก่งแต่เก่ง
ไม่กินตาคิดได้เยอะ
อืม ทุกคนดู นักเก่งตัก
หืม
เอามันตักให้เสียเสียแม่กินหน่อยนักเก่งตักให้
อืมอืม
อือหือเอาแล้วเอาแล้ว อืม อืมเจน่า อร่อยไหมอือหือเก่งคะเป็นไงบ้างคะ ระหว่างรอนักเก่งจะเล่นอะไรรอ แล้ว
อืม
เก่งจะเล่นอะไรรอ เนี่ยนักเก่งจะเล่นอะไร
แล้วต่อกับป๊อปอีก
อืม เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้ทุกคนทายนะคะ ว่าอันนี้คืออะไรแล้วเดี๋ยวเราจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูกันนะคะ ใช่ไหมคะนักเก่ง อืม
มารีวิวเลย
อ้าว
นักเก่งเล่นให้คนดูหน่อย Pop It อืมเป็นไงเป็นไง
เห็นไหม
อืม อืมกดแบบลุกใหม่นะคะ อืม อืม
ไม่ใช่จะน่าจะกิน
อืม
มันแก่งกินกินได้แล้วกินได้แล้วกินได้แล้ว
อืม <laughs> เมื่อกี้ใครบอกกินได้แล้วคะ
แต่ว่าเอาเนี้ยไปกินนี่
โอ้โหตักให้นักกิน นักเก่งกินไหวเนี่ย อืมคนมันสอดไส้ อืม
เฮ้ยใครให้วะไม่กิน
อืม อร่อย
กินลูกอมอยู่
เป็นไงคะ
ไม่กินของจริง
ไหนผมผมสวยไหม อือหือมีเปียด้วย
แต่ดีนะ
<laughs> เด็กคนนี้ทุกคนมาดูเด็กคนนี้
ต่อยจะต่อย
ก็ยังยังไม่จบกับ อืม
นึกถึงวันที่อยู่ ตอนตอนตอนเนี้ย
อืม
เป็นเป็นนักข่าวใช่ไหมนั่นแหละ
อ่ะ คิ้วอะไรอ่ะ
พรุ่งนี้นักเก่งต้องกลับแล้วใช่ไหม นักเก่งนอนสองคืนถ้าไปถึงนักเก่งก็นอนสามคืน
คิ้วอะไรอืมตบมือตบมือ
ถ้าไปถึงนักเก่งนอนสิบคืนแล้วเรากลับไปที่
อ่ะเก่ง ถ้าชอบอย่าลืมกด
กำลังใช้ค่ะ
กดไลค์ กด
แช่
กด
กระดิ่ง
กุ้ง
กิ้งกิ้ง
กิ้งกันด้วยนะคะ บ๊ายบาย